ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความกำหนัด ด้วยอำนาจความพอใจ ในจักษุ นี้ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในหู นี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในจมูก นี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในลิ้น นี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในกาย นี้ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในใจ นี้ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแล ภิกษุ ละอุปกิเลสแห่งใจ ในฐานะหกนี้ได้ เมื่อนั้น จิตของเธอย่อมเป็นจิตน้อมไปในเนกขัมมะ อันเนกขัมมะอบรมแล้ว ควรแก่การงาน ปรากฏในธรรม อันทำให้แจ้งด้วยอภิญญา